หน่อไม้ครับผม ปอกหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ นี่ครับการปอกหน่อไม้ เห็นไหมอันนี้มันก็จะได้ ต้องปาดออก อุ้ย มันจะตัดทิ้งครับ เอาว่านี่ ครับง่ายๆครับผมง่ายๆนี่มา อืม ของนอนนี่ด้วยโอ้ พี่น้อง ลองดูพุ่นอ่ะโอ้ ตัว นอนี่ อืมใหญ่คักแต่นะ นะเขียนไปครับ เขียนไปอย่างนี้เลย โป๊ะปลายมันเลยครับ ปลายออก หมุนไปหมุน อืมครับ มา ออกมาแล้วเห็นไหม ครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห เจดีเป็นไงเลย <laughs> นี่แล้ว นี่นอนไง ไปครับ เอาส่วนนี้ ส่วนที่มันนอนๆนะ โอ้ยกินได้หมดเลยนี่ เอาเอานอนๆ มาจะตัดออกครับบุ๊ ตัดออกปึ๊บ ส่วนนอนๆไว้ นะครับ ออกหายแล้วครับหายแล้วก็ กรีดไปเลยครับกรีดไปเลยแล้วก็ โป๊ะปลายมัน นี่ครับผม ได้มาแล้ว นี่เสียดายเอาไว้เด้อเนาะ แค่เอาไว้ <laughs> ครับ ครับพี่น้องครับโอ้ ใส่ เราจะตัดปลายมันก่อนโอ้ กรีดครับกรีดกรีดเลย กรีดลงไปเลยครับ นี่ครับเออแกะออกโอ้ สุดยอดเลยครับ นี่เราก็ได้มาแล้ว โอเคครับผม ฝากแล้วๆก็มาฟักครับ ฝากเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับบัดนี้ มันหลาย หน่อไม้เยอะเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ครับพี่น้อง มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็จัดเอาเลยนะครับผม
ประมาณ
<laughs> ตามมักครับ <laughs> ผู้ใดจะไปหยอดใส่ขวด นะ ตามความเหมาะสมนะครับ มักแบบใดก็เอาเลยครับผมนะ
ตามความมักตามความชอบ
ครับ
ตามความเหมาะสมจั่งใด
<laughs>
โอ้
ครับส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 ับ สับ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  ครับ อ่า ขาวงามๆเลย นะครับ โอ้ย เป็นตาสะออนครับ โพครับโพครับหน่อไม้ โอ้ จ้าลูก <laughs> หาโถ่ หน่อบักใหญ่ เบิ่งดู ฝ่ามือข้อยดูพู้นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งดู เออโถ่ ครับพี่น้อง นี่แต่หน่อใหญ่ๆเป็นตาสะออนให้ โอ้ย หาเด้อครับ มาขอเด้อผู้ใดก็ได้พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่